เรียกได้ว่าเป็นทั้งนางเอกสาวสวยและก็นางเอกสายบุญนะคะสำหรับแพนเค้ก เขมนิจที่ล่าสุดเนี่ยบินลัดฟ้านะคะไปฝังลูกนิมิตถึงวัดไทยในประเทศเนเธอร์แลนด์โดยเจ้าตัวเนี่ยเผยว่าเป็นวัดที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ตั้งใจไว้ว่าถ้าทุกอย่างเสร็จสิ้นนะคะจะกลับไปฝังลูกนิมิตก็เลยได้มีโอกาสกลับไปร่วมบุญที่นั่นอีกครั้งค่ะ
พี่โซบีเหมือนพี่แพนเค้ก
เป็นทริปบุญเลยค่ะ คือตั้งแต่แบบเกือบ10 ปีที่แล้วที่เคยไปกับพี่พีเสดิร์ดเนาะที่เราไปซื้อที่สร้างวัดกันที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ เราก็เคยบอกกันว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการฝังลูกนิมิตเนาะแบบได้มีการจองกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนผ่านมาเกือบน่าจะเป็นปีที่เกือบ10 ปีอะค่ะเกือบ10
เกือบ10เลย
ปีตั้งแต่ตอนนั้นอะยังแบบอุ๊ยเวลาผ่านไปเร็วมาก ก็ได้ทุกอย่างเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ได้ฝังลูกนิมิตกัน
ซึ่งช่วงนี้นะคะก็เน้นทั้งการมูแล้วก็ขอพรในเรื่องสุขภาพและการงาน ส่วนเรื่องมีลูกเจ้าตัวบอกตอนนี้ไม่มี plan เลย ทั้งแพนเค้กและสารวัตรหมีนะคะขอโฟกัสที่งานก่อน ด้านผู้ใหญ่ก็ไม่ได้กดดันเรื่องมีลูกแต่อย่างใด ขอแค่ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ส่วนตัวมั่นใจในเรื่องสุขภาพของตนเองและสารวัตรหมีเพราะว่าออกกำลังกายกันตลอดค่ะ
อย่าวีนค่ะเดินมาเป็นกระติบ
เข้าใจว่าโอเค
เข้าใจก่อน
<laughs> เพราะยังออกกำลังกายกันอย่างเต็มที่คือหมายถึงว่าเราก็ยังแบบ ยังคิดว่าเรายังโอเคเนาะแต่ก็ต้องดูแลสุขภาพไม่ทำอะไรให้มันแบบโอเวอร์จนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรึกษาคุณหมอบ้างหรือยังคะ
ก็คุยกันอยู่เหมือนกันค่ะว่าเดี๋ยวก็คงแบบหาข้อมูลแล้วก็จะไปนั่งคุยกันถ้าเรา รีบทำอะไรไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีกว่าเก็บไข่หรืออะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นสิ่งที่ต้องหาข้อมูลแล้วก็รีบในขั้นต่อไปค่ะ เราคุยกันแล้วก็คือเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยค่ะพี่หมีเองก็ทำงานด้วยเราก็แบบสนุกอยากเดินทางอยากทำอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าณตอนนี้ก็รับผิดชอบหน้าที่ของเรากันไปก่อนค่ะผู้ใหญ่โอเคไม่กดดันใช่ค่ะมูทุกที่ค่ะ
พูดใช่ไหมคะ
<laughs> มูทุกที่ไหว้พระทุกที่อะไรเงี้ยค่ะไหว้พระเราก็จะขอพรกันเรื่องสุขภาพเนาะเรื่องสุขภาพเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะ
มีขอน้องไหมคะ
ยังไม่ได้ขอ เรายังมีงานที่เรายังรับผิดชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่กำลังสนุกกับการทำงานอยู่
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ